สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะและท่านใดที่ชอบดูดวงล่วงหน้ากดกระดิ่งตัวข้างบนตัวที่3เอาไว้ได้เลยค่ะท่านจะได้เป็นคนแรกที่ได้เห็นคลิปล่าสุดของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงและท่านจะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปนะคะเพราะนี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนั่นเองค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีเมถุนท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะสำหรับท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกหากท่านเกิดในลัคนาเมถุนท่านสามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะชาวราศีเมถุนทุกท่านคะในช่วงที่ดาวอังคารย้ายดวงชะตาของท่านจะเป็นยังไงบ้างโดยเฉพาะเรื่องเงินเงินทองทองของท่านในช่วงนี้นะคะช่วงนี้ท่านจะติดขัดหรือไม่ก็ มีเรื่องที่ท่านจะต้องระมัดระวังไหมมารับฟังกันเลยค่ะดาวอังคารย้ายครั้งนี้นะคะจะย้ายในวันที่3ตุลาคมไปจนถึงวันที่15พฤศจิกายนค่ะปี 2566 กินระยะเวลาเดือนกว่าๆนะคะในช่วงระยะเวลานี้ค่ะท่านมีดวง จะได้เงินพิเศษแต่ว่าจะได้ไม่มากนะคะช่วงนี้การเงินของท่านถือว่าดีขึ้นมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้การเงินดีขึ้นค่ะหมุนเงินได้คล่องขึ้นแต่ว่าจะไม่ถึงขั้นเหลือเก็บออมหรือว่าได้มาแล้ว มีกำลังในการผ่อนชำระหนี้สิน หมดหนี้หมดสินขออภัยค่ะไม่ถึงขั้นได้มาแล้วปลดหนี้ปลดสินได้นะคะเงินจะมาน้อยๆแต่จะมาเรื่อยๆขาดเงินก็จะมีเหตุการณ์ให้ท่านนั้นได้เงินค่ะศัตรูก็จะห่างหายไปสักระยะช่วงนี้ท่านจะสบายอกสบายใจนะคะศัตรูไม่ค่อยจะเพ่งเล็งช่วงนี้ท่านจะไม่ค่อยเครียดด้านการเงินมากนักค้าขายพอมีผลกำไรค่ะแต่ว่าจะไม่ถึงขั้นได้กำไร ได้ออเดอร์รายใหญ่หรือว่าได้กำไรแบบเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะช่วงนี้พยายามหาไอเดียใหม่ๆมากระตุ้นยอดขายเรื่อยๆนะคะอย่าขายแบบเดิมๆเด็ดขาดท่านจะทำยังไงก็ได้เพื่อให้ลูกค้านั้นสนใจท่านและอุดหนุนสินค้าของท่านเพิ่มมากขึ้นแต่ว่าท่านจะต้องซื่อสัตย์ไม่เอารัดเอาเปรียบลูกค้าโดยเด็ดขาดช่วงนี้ห้ามประมาทคู่แข่งนะคะเหมาะแก่การกระตุ้นยอดขายและจัดโปรโมชั่น และหากท่านจะสต็อกสินค้าในช่วงนี้ก็ต้องเน้นที่สินค้าที่ขายได้ไวลูกค้านิยมชมชอบสินค้าตัวไหนที่ไม่ค่อยจะได้รับความนิยมอย่าเพิ่งซื้อเข้าร้านให้ท่านขายของเก่าๆที่มีอยู่ออกไปก่อนช่วงนี้งานของท่านจะเพิ่มมากขึ้นค่ะชาวราศีเมถุนท่านจะมีโชคด้านการงาน มีงานให้ท่านได้ทำอย่างต่อเนื่องแน่นอน ท่านใดที่รับงานอิสระฟรีแลนซ์งานบริการ service รับเหมานะคะ แม้แต่ท่านใดที่ทำงานประจำก็ตามค่ะ ช่วงนี้งานของท่านนั้นจะเพิ่มมากขึ้น คนเดียวทำงานหลายหน้ารับผิดชอบหลายอย่างในเวลาเดียวกัน บางท่านก็จะได้ทำงานพิเศษควบคู่กับงานประจำด้วย มีดวงได้ทำงานที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ทำ หน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ๆจะเข้ามาค่ะ มีดวงได้เริ่มต้นทำโปรเจกต์ใหม่ จะได้ทำโปรเจกต์ใหม่ๆ ซึ่งเกิดจากผู้หลักผู้ใหญ่เปิดโอกาสให้หรือว่าให้การช่วยเหลือผลักดันสนับสนุนท่าน ดาวอังคารย้ายในครั้งนี้ ท่านดีกว่าเดิมแน่นอนค่ะ หลายเรื่องท่านจะหายใจหายคอได้โล่งขึ้น ยังคงมีปัญหาให้ท่านต้องแก้ไขนะคะ แต่ท่านจะแก้ไขได้เสมอ ที่สำคัญช่วงนี้ค่ะศัตรูจะทำอะไรท่านไม่ได้ และจะมีเหตุให้ศัตรูนั้นต้องห่างๆท่านไป เขากำลังยุ่งเรื่องส่วนตัวหรือไม่ก็ยุ่งเรื่องงานของเขาอยู่นั่นเองค่ะ จึงไม่ค่อยมีเวลามาสนใจท่านมากนัก คนรอบข้างเมตตาช่วยเหลือดีนะคะ บางท่านก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยให้การหนุนหลัง support ด้านการเงิน จะมีคนดีคอยเคียงข้างคอยให้กำลังใจ หากติดขัดมีปัญหานะคะ เอ่ยปากขอความช่วยเหลือก็มักจะสำเร็จค่ะ ขึ้นอยู่กับว่าท่านจะเอ่ยปากหรือไม่เท่านั้นเอง เพราะว่าชาวราศีเมถุนนะคะ จะเป็นราศีที่ไม่ชอบขอความช่วยเหลือจากใคร ท่านจะพึ่งพาตัวเองเป็นหลักนะคะ เป็นผู้ที่ยอมแบกรับภาระ แต่ไม่ยอมนำภาระของตัวท่านไปให้คนอื่นต้องแบกรับ ไม่ถึงที่สุดจริงๆ ท่านจะไม่ขอความช่วยเหลือโดยเด็ดขาดนะคะ ในช่วงนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ ข้อดีนะคะ ปัญหาที่ท่านเจอในช่วงนี้จะแก้ไขได้ง่าย การงานถือว่าท่านทำได้ค่ะ และทำได้ดีด้วย ที่สำคัญผลงานโดดเด่น มีโชคมีลาภด้านการงานและการเงิน ท่านมีดวงได้เงินพิเศษหรือว่าได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้ จะเกิดเรื่องเฮงๆขึ้นกับดวงชะตา เช่นค้าขายนะคะ สมมุตินะ บางวันนี้ตอนตั้งร้านหรือว่าเปิดร้านโอ้โหเงียบมากจนท่านนั้นแอบเครียด แต่จู่ๆก็มีลูกค้าเข้ามาอุดหนุนไป ตอนที่ท่านจะเก็บร้านหรือว่าจะปิดร้าน ให้ท่านลองนำไปสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้นะคะ ชาวราศีเมถุน ในช่วงวันที่ 3 ตุลาคม ถึงวันที่ 15 พฤศจิกายน รายรับของท่านจะเพิ่มขึ้นจริงหรือไม่ และช่วงนี้นะคะ ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือ support มีกินมีใช้ แต่จะไม่เหลือเก็บออมเพราะว่ารายรับที่เข้ามานั้นจะมาไม่มากแต่จะมาเรื่อยๆไม่ขาดสาย ท่านจะหมุนเงินได้คล่องขึ้นค่ะ และหากท่านตั้งใจที่จะไปไหนก็ตามสุดท้ายแล้วท่านก็จะได้ไป ช่วงนี้คนยังคอยเป็นอุปสรรคต่อการทำงานของท่านอยู่ คนจะทำให้งานของท่านติดขัดล่าช้า คนรอบข้างจะทำให้ท่านนั้นไม่ค่อยจะสบายใจมากนัก คือพูดง่ายๆ ทำให้ท่านหงุดหงิดโมโห ต้องแก้ไขกับปัญหาที่คนอื่นทำผิดพลาด ปัญหาเก่าจบไป ปัญหาใหม่ๆจะเข้ามาแทน คนในครอบครัวบางคน เช่นญาติพี่น้องลูกหลาน หรือว่าบริวารคนรอบข้าง จะทำให้ท่านเป็นห่วงและวิตกกังวลใจ หรือจะนำเรื่องทุกข์ร้อนใจมาให้ท่าน ยังไงก็ขอให้ท่านใจเย็นๆนะคะ อย่าใจร้อน ข้อดีค่ะทุกๆปัญหาท่านจะแก้ไขได้ ที่สำคัญนะคะ ช่วงนี้วาจาโดดเด่นปากมีเสน่ห์ พูดจาโน้มน้าวจิตใจคนได้ดีนะคะ คำพูดน่าเชื่อถือ ท่านจะมีข่าวดีจากการเจรจาต่อรอง ซื้อขายแลกเปลี่ยนสำเร็จค่ะ ช่วงนี้เหมาะแก่การนัดหมายพูดคุยเรื่องที่สำคัญสำคัญ หรือว่าดีลงานติดต่อเรื่องที่สำคัญ ไกล่เกลี่ยเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ดี ขอโอกาสของานจากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการใช้คำพูดโดดเด่น ชาวราศีเมถุนช่วงนี้ดวงชะตาโดดเด่น หากท่านตั้งใจที่จะทำอะไรก็ตามท่านทำได้นะคะ ไม่ต้องรอจังหวะและเวลาค่ะ ช่วงนี้เหมาะที่สุดแล้ว ดวงดีอย่าอยู่นิ่งๆ อย่าอยู่เฉยๆ อยากได้งานอยากได้เงิน จงเร่งลงมือทำ อย่ารอให้สิ่งต่างๆเข้ามาหาท่านเองนะคะ อยากได้อะไรให้ท่านนั้นลงมือทำแล้วจะสำเร็จ โดยเฉพาะคำพูดโดดเด่นมากๆ มีสิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้น หากท่านติดต่อดำเนินการด้านใดก็ตามทั้งด้านการงานและการเงิน ให้เร่งดำเนินการนะคะ จะเกิดความสำเร็จมีข่าวดี สมมุติหากท่านจะยื่นกู้หรือว่าดำเนินการด้านบ้านรถอสังหานะคะ หรือช่วงนี้ท่านจะต้องยื่นเอกสารติดต่อกับหน่วยงานต่างๆ ทุกเรื่องค่ะ ให้เร่งดำเนินการเพราะว่าอุปสรรคน้อย ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือตามเรื่องหรือว่าชี้แนะสิ่งดีๆให้ แต่ก็ต้องทำใจนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้ทำงานซ้ำค่ะ หรือว่าจะได้แก้ไขงานที่ทำเสร็จไปแล้ว งานบางอย่างไม่น่าจะพลาดกลับพลาด งานที่เคยง่ายกลับมีปัญหาในบางครั้ง ฉะนั้นขอให้ท่านละเอียดรอบคอบนะคะ และมีสติในการทำงาน เช็คแล้วเช็คอีกค่อยส่งงาน เช็คแล้วเช็คอีกค่อยยื่นเอกสารหรือว่าส่งเอกสารกับหน่วยงานต่างๆนะคะ ข้อดีค่ะทุกๆปัญหาท่านจะแก้ไขได้เสมอ ปัญหาจะไม่คาราคาซัง ช่วงนี้คนเก่าๆที่เคยช่วยเหลือท่านจะกลับมาให้การช่วยเหลือท่านอีกครั้ง หากค้าขายนะคะ ลูกค้าเก่าๆที่หายหน้าหายตาไปก็จะกลับมา โดยรวมนะคะ ดาวอังคารย้ายในครั้งนี้ท่านจะดีขึ้นกว่าเดิม ทั้งด้านการงานและการเงินค่ะ มีดวงได้ทำอะไรใหม่ จะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้น และเป็นเรื่องดีๆ ช่วงนี้หาโอกาสทำบุญบ่อยๆนะคะ แนะนำให้หาโอกาสทำบุญบ่อยๆค่ะ เพราะว่าช่วงดวงเปิดดวงดี บุญเก่าที่ท่านเคยทำจะหนุนนำและผลักดันสิ่งดีๆมาให้ มีโชคมีลาภนะคะ แต่ว่าโชคลาภจะมาในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป เพราะว่าขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละท่านด้วย แต่ขอยืนยันเลยว่าท่านดีขึ้นแน่นอนค่ะ ไม่ด้านใดก็ด้านหนึ่งนะคะ ขอเอาใจช่วยให้ชาวราศีเมถุนทุกท่าน โชคดีมีความสุข กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ